สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ อันนี้นะครับเราก็จะมาทำ reaction เพลงน่าจะอ่านว่าวานะครับ เพราะว่ามัน H W A เพลงฮวานะครับของยอจาไอเดิลหรือว่า G Idle นั่นเองนะครับ ต้องออกตัวก่อนว่าเราอ่ะเป็นติ่ง kpop ก็คือเราเป็นล็อบบี้เราเป็นโซวอนเราเป็นบิงนะครับ แล้วก็เราตาม kpop มาตั้งแต่ช่วงมัธยมแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราเรียนจบแล้ว แต่ว่าคนนี้เนี่ยเป็น non K-pop เลยก็คือไม่ติ่งไม่รู้จักเพลงไม่อะไรเลย แต่ว่าพออยู่ด้วยกันเขาก็แบบเอ้ยเพลงนี้เพลงนี้จากเราเปิดมันก็แบบเอ้ยอยากฟังอยากแบบลองดูอย่างเงี้ยวันนี้เราก็เลยประจวบเหมาะกับ Idol Comeback วันนี้พอดีเราก็เลยจะมาทำ React เพลงว่าดูนะครับว่าจะเป็นยังไงได้ข่าวว่าเพลงนี้เนี่ยคลับคล้ายคลับคาว่าจะเป็นเพลงภาคต่อจากเพลงฮานจาก comeback ก่อนๆนู่นของ G Idle ที่ร้องว่าจืดดูดูดูฟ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 ู
อ่า อ๋อก็คือ ก็เลยเอาตุ๊กตาตัวนี้มาใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ามันคือเสียงขู่ของงู
เออ
แล้วเราก็จะให้บอยดูว่า MV เพลงนี้กับเพลงจะเป็นยังไงได้ข่าวว่าปังมากๆ เพราะว่าเราหลบ spoil มาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วเราจะไม่ดู spoil เราจะมาดูจริงๆ สดๆ ตอนนี้เลยเดี๋ยวเราจะดูกันเลยนะครับ ตื่นเต้นเราเป็นเมนมินนี่เพราะว่าเราชอบเสียงของมินนี่มาก เอาแล้วนะ เพิ่มเสียงก่อน
Yeah. 차 디찬 한겨울이 덮친 듯 yeah.
Yeah.
시간은 다 얼어버리고
soyeon ดูแบบเผ็ดมาก
잔인한 그 바람이 남긴 듯한
น้ำคิมจือ
น้ำขิงปะ
어둠 은 더 깊어버리고
ชอบบล็อกตามากเลยอะ soyeon อะอ้าวกีผม
จินตลา
<laughs> มีความสาวเหนือ ว้าวมินนี่ โอ้สวยมาก โอ้โห โอ้โห เขาเรียกว่าส่งส่งผมทรงผมอะไรนะ ที่โมโมตัดอะ ของญี่ปุ่นอะ มีความบูชายัน ตามสไตล์ของวงที่จะแบบ dark dark เฮ้ยชอบท่าเต้นอ่ะมีเต้นตามได้ง่ายดีนะ เฮ้
Yeah. 내 너의 흔적 남지 않게 하리. 못다한 원망도 훨훨 타리. 쓸쓸한 추위를 걷어가길 남겨진 시들은 꽃길을 들여 밟지 하늘 풀이라. 다시금 봄을 누리라. 추억은 모조리 불이나 걸음이 다 찬란한 꽃을 피우리라. 더 화를 내리요. 잃었던 봄을 되찾게. 차갑게 부는
มิยอนสวยมาก
눈이 하얗게 덮인 마음이 아침이 오면 부디 모두 녹을 수 있게 불을 지펴라.
ชูวามีท่อนร้องแค่นี้เองเหรอ
อะไรฮะ
มินนี่สวยไหม
ก็สวย
ไม่ใช่คำว่าก็สวยมันต้องคำว่าสวย โอ้
불을 지펴라. 꽃피우리라.
เหมือนดินแดนใส่ไหมเลยอะ
ฮะ จบแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ แค่นี้จริงเหรอ ทำไมจบง่ายอ่ะ ชูวามีมีท่อนร้องเปล่าวะเพลงเนี้ย
Yeah.
เป็นซีนที่ Impact ทางสายตามากๆ มินนี่ผมแดงอยู่คนเดียวเลย แต่อูกีก็ <laughs> เหมือนโดนแกง แต่ก็สวยน่ารัก แต่ชูวาร้องแค่นี้จริงๆดิ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเพลงวาของ G-IDLE นะครับ ก็เรารู้สึกว่า MV รอบนี้ก็ยังงานดีเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนสวยขึ้นมาก มิยอนสวยมากกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทรงผมแบบฮิเมะคัทอะไรสักอย่างของญี่ปุ่นน่ะ ที่ที่โมโมทวายเคยตัดอ่ะ โมโมเธอชอบโมโมไม่ใช่หรอ แล้วก็ แล้วก็อูกี
อะไร
อูกีกลับมารอบนี้ไม่แน่ใจว่าใส่วิกหรือเปล่านะแต่ว่าผมสั้นมาเป็นแบบว่าสาวขายแตงโมแต่ว่าน่ารักก็คือทรงผมทำอะไรอูกีไม่ได้ส่วนซูจินแล้วก็ soyeon เรายัง เห็นในลุคเดิมๆแต่ว่าโตขึ้นอันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าโตขึ้นและของ soyeon ก็ยังดุเผ็ดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ซูวาชูวาชูฮวาชูวา มักเน่ของเรา ไม่มีท่อนร้องคือแบบประโยคเรียงคำได้เลยอะแค่ประมาณไม่ถึงสิบคำด้วยซ้ำมั้งที่ได้พูดออกมาคือชูวาเป็นมักเน่แต่ว่าเขาไม่ใช่คนเกาหลี
อืม
ภาษาเขายังไม่แข็งแรงดังนั้นมันก็จะมีดราม่าหลายๆครั้งเกี่ยวกับเรื่องของท่อนร้อง เออแต่ว่าเพลงก่อนๆหน้าเนี่ยเริ่มมีท่อนร้องที่เยอะขึ้นแต่ว่าเพลงนี้กลับมาอีกแล้ว ชูวาสามวิสี่วิห้าวิ แล้วก็ มินนี่มินนี่มินนี่ของเรานะครับมาในลุคสาวผมแดงสวยมากมินนี่สวยที่สุดมินนี่คือที่สุดของ G-IDLE เราชอบมินนี่มากเราชอบมินนี่มากสำหรับเพลงเราคิดว่าปังแน่นอนเพราะว่าตอนนี้จากที่แอบแวบเข้าไปดูพันทิปมา
ก็ไหนบอกว่าไม่อ่าน spoil
ไม่ได้ดู spoil แต่ไปดูชาร์ตเพลง
อ๋อ
เออเขาบอกว่าชาร์ตดีนะครับมีสิทธิ์ได้ Perfect All Q แรกของ Gen สี่
คิวนี่ปะ
สำหรับเราโอ้ สำหรับเรานะครับที่เป็นติ่ง kpop เรารู้สึกว่าเพลงดี MV ดีอาจจะมีเรื่องท่อนร้องที่แบ่งให้ชูวานิดนิดนึงติดอยู่นิดนึงแล้วก็ท่าเต้น เข้ากับเพลงดูแบบว่ามีความแบบบูชายันตามสไตล์ของ G-IDLE เราชอบเราโอเคมากกับเพลงนี้เรามาถามนอน kpop คนนี้บ้างดีกว่าดูเพลงวาของ G-IDLE แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่างั้นก็อย่างแรกคือขอออกตัวก่อนว่าไม่ใช่ติ่ง kpop ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็นคนที่ชอบฟัง เพลงสากลอ่าเลยทำให้แบบเราไม่รู้ว่ากระบวนการหรือการเรียบเรียงคำร้องอะไรของเขาจะค่อนข้างต่างกับสากลอยู่แล้วใช่ไหม
สากล ก็ค่อนข้าง
เออแต่สำหรับเราภาพสวย
ใช่ MV สวยหนึ่ง
ความมิติของภาพมันทำให้รู้สึกว่าเหมือน มันอยู่ในดินแดนลี้ลับอะไรสักอย่างที่แบบ
เขาคิดเขาคิดไปไกลโอเค
ใช่ไหม เออแต่โดยรวมคือสวยถึงแม้ภาษาเราจะฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่รู้ว่ามันสนุก
อ่ะ อ่ะ อ่ะเพลงดีไหม
เพลงดีเพลงดีเพลงดีแต่
ติดหู
เออตีหนูมันจะคล้ายๆกับ earworm ที่แบบเดี๋ยวสักพักมันจะเริ่มหลอนในหูเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันจะเปิดทุกวัน วันละหลายๆรอบ
<laughs> ไม่เพราะเราต้องปั่นวิวไงเออเราต้องปั่นวิว
เออ โดยรวมก็คือสนุกเออ
และ ท่าเต้นท่าเต้น
เราไม่ค่อยเข้าใจท่าเต้นแต่เรารู้ว่ามันมีเหมือนท่าเจ้าแม่กวนอิมอ่ะปึ๊บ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 
ไม่ใส่มงกุฎปะใส่สักอย่างแต่ว่าท่าเต้นเราคิดว่าเพลงนี้ท่าเต้นดี
เราเดาว่าเจ้าแม่กวนอิม
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปดู
ใช่ไม่ใช่ก็คอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหม
เออคอมเมนต์บอกเลยนะครับว่าท่าเต้นทุกคนเห็นว่ามันคือท่าอะไร
เออ
เดี๋ยวเราต้องไปตามดู วิเคราะห์ MV อีกหลายๆรอบ เพราะว่ามันจะมีเส้นเรื่องที่เขาจับใส่ใน MV มาที่เราดูแค่ครั้งเดียวเราอาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปตามดูเพื่อปั่นวิวด้วย เอาเป็นว่าสำหรับคลิป reaction comeback ของ g idle รอบนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราสองคนเนาะ ก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดูว่าระหว่างคนที่เป็น kpop ติ่ง kpop อย่างเรากับ non kpop อย่างบอยเนี่ย เวลาที่ดูเงี้ยจะรู้สึกยังไงสำหรับเราอะเราโอเคมาก เราก็คิดว่าสำหรับบอยบอยก็โอเคกับเพลง แล้วก็เราจะพยายามดึงให้มันมาเป็นติ่งกับเราให้ได้ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะมาทำ react เพลงไหนวงไหนของใครบ้าง
อาจจะเป็นสากลได้ไหม
สากลก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเรารอ Red Velvet อยู่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้า Red Velvet มานะครับเราจะมาทำ react อีกแน่นอนสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์
ก็กดไลค์ไง
อ่ะแล้วก็กด
แชร์แชร์ทำไงวะ
นั่นแหละครับ
แชร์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 
<laughs> แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ คอมเมนต์ด้วยก็ได้ว่าชอบเพลงของ g idle เพลงนี้ไหม ชอบตรงไหน ไม่ชอบตรงไหน อยากให้กำลังใจดูว่าให้มีท่อนร้องเยอะขึ้นกว่านี้ไหม ชอบมินนี่เหมือนผมหรือเปล่า ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แบ่งปันกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วก็คลิปต่อไปก็อย่าลืมรอติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ